ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนาแนวทางของล็อคเทียนทะเลเนาะค่ะ ล็อคเทียนทะเลเป็นจังใดแน่พี่น้อง มีไผโศกมาน้ำเพิ่นบ่ เข้าไปเต็มๆเนาะค่ะล็อคเทียนทะเลศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดของวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะล็อคเทียนทะเลมี เอฟ ซี ตามบ่น้อค่ะ มีไผตามมี ผู้ใดได้นำ ล็อคเทียนทะเลบ่ค่ะ เอฟ ซี มีไผตามบ่คันได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะบ่ได้เฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮาก็ตามใหม่ไปใหม่ ไปต่อเนาะค่ะ เบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นเด้อค่ะ แนวทางใหม่ของล็อคเทียนทะเลเลขเพิ่นก็ถือว่าเดินเนาะค่ะบ่หลุดเนาะถือว่าเดินอยู่ถือว่าเข้าเนาะ เอาไปต่อค่ะ ไปใหม่วันที่สามสิบ สามสิบเมษายนเนาะค่ะ วันพุธสุดท้ายของเดือนเมษายนเนาะค่ะ มีแนวทางลาว พอดีวันพุธวันที่สามสิบ วันสิ้นเดือนของเมษายนพอดีเนาะค่ะเอาเฮามาโศกดีกันครับแนวทางลาวพัฒนาของล็อคเทียนทะเลเนาะค่ะไปน้ำกันเนาะพี่น้อง วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ค่ะ สองตัวหกหาง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์ค่ะ วันที่สามสิบเมษายนเนาะสิ้นเดือนพอดีเนาะค่ะพี่น้อง เอาวิ่งรูด ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องวิ่งรูด แล้วก็ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะ เด่นวงกลม สี่หางเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์สามค่ะ สามตัวสาม สามตัวสองหาง เก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับ ล็อคเทียนทะเลเนาะค่ะ ล็อคเทียนทะเล เอาต่อไปค่ะต่อไป เป็นของไผ่ ต่อไปเป็นของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะของเจ๊ปากแดงวันที่ยี่สิบแปดก็หลุดไปเนาะค่ะ บ่เดิน หนึ่งตัวไม่มีสองตัวบ่เดินก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็ไปใหม่กราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊ปากแดงเด้อค่ะคันเพิ่นเลขเพิ่นนั่น หลุดไปเนาะค่ะเลขเพิ่นบ่เข้าค่ะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ไปต่อไปใหม่ค่ะวันที่สามสิบเมษายนเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะค่ะ กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เขามาติดตามเนาะค่ะเขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงให้กำลังแรงใจเนาะ เอามาเบิ่งของเจปากแดงต่อค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูด จะมีสองกับหนึ่งค่ะสองกับหนึ่งสองตัวหกหางสองหกสองห้าสองสี่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามเบิ้ลก็จะมีสองสองหนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหางสองหนึ่งห้า สองห้าสองหนึ่งหนึ่งสองค่ะ วันที่สามสิบเมษา อย่าลืมเนาะค่ะ ไปต่อกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็จัดค่ะ ขัดกระพานเนาะ มักแนวทางของเจปากแดงเพิ่นก็ พิจารณาเอาเนาะค่ะพิจารณาเอา ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามค่ะ เอา เด่นเพิ่นเด่นเพิ่นพี่น้องสองหกหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งสามค่ะ สองหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ตัวเด่นเพิ่นเนาะที่วงกลมไว้เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ไปต่อของใครของอเพชรค่ะ อเพชรก็หลุดไปเนาะค่ะอเพชรก็หลุด บ่เดินเนาะ กราบขอโทษขออภัยแทน เอฟ ซี เนาะค่ะ วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาของอเพชรก็หลุดไป เนาะค่ะ บ่เป็นหยังไปต่อให้กำลังแรงใจกันคือเก่ากราบขอบบุญขอบคุณอเพชรคือเก่าค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง เอาไปจะไปต่อกับอเพชรเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เราจะไปวันที่สามสิบเมษายนวันสิ้นเดือนพอดี ไปต่อกับอเพชรลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้เก้ากับสามมาค่ะ เก้ากับสาม สองตัวหกหางเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าสามสองสามหนึ่งสามศูนย์เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าสามสามค่ะ สามตัวสามหางเก้าสามหนึ่งสามเก้าสามสามสามศูนย์ค่ะ สายวิ่งสายหลุดอย่าลืมเด้อพี่น้อง พิจารณาไว้ เนาะ สองสองหางค่ะเด่นเพิ่นเก้าสามสามหนึ่งค่ะ สามตัวสองหางเก้าสามหนึ่งสามเก้าสามค่ะ เอาไปจะไปต่อแคปหน้าจอกับ ไปต่อกับอเพชรเนาะค่ะแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับอเพชร ไปต่อ กับ เลขล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัวก็ยังถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะก็ยังเข้ามาอยู่หนึ่งตัวเนาะ เข้าเจ็ดไป เจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะค่ะ เจ็ดบนเจ็ดล่าง หวยออก เจตาลืมเขียนอีกหรือบ่พี่น้อง แนวทางออก เจ็ด ศูนย์สองศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะเข้าวิ่งลูด เข้าไปเจ็ดหนึ่งตัวเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเลข ล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้เจตา เอาวิ่งรูดของเลขล็อกหนองบัวค่ะ จะมีเจ็ดกับสาม สองตัวหกหางเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะ สามหกสามห้าสามสี่ บุญก็จะเจ็ดเจ็ดสามสามค่ะ สามตัวสามหางเจ็ดสามหกเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดสามค่ะ วันที่สามสิบสิ้นเดือนพอดีของ วันพุธ เมษายนเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งเฮาไปต่อกันแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอกับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเพิ่นเนาะ วิ่งรูดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ถ่ายคลิป นะเจตาใจเบิ่งใส่กัน อเพชรค่ะ ถ่ายคลิปแล้ว เอามาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งซิมซิมเบิ่งเนาะซ้อมซ้อมพี่น้องเจ็ดกับสามเก้ากับสามค่ะวิ่งรูดเนาะ เอาเปรียบเทียบใส่กันเจ็ดกับสามเก้ากับสามค่ะ อเพชรกับ เลขล็อกหนองบัวเนาะเอาแคปหน้าจอค่ะ สองเสี้ยนนี่ผู้ใดชอบ ใครชอบเอาไปเปรียบเทียบใส่กัน บางท่านอาจจะมักตะวิ่งรูดเนาะค่ะแล้วก็กับบึ้นเนาะ เอาไปเปรียบเทียบใส่กันเอาเอาที่เฮาชอบเนาะค่ะชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเนาะ เอาไปเปรียบเทียบใส่กัน เลขล็อกหนองบัวกับอเพชรค่ะ แคปหน้าจอเนาะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีเด้อค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับกำลังแรงใจเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ